ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับเป็นการพยากรณ์โดยพอสอเกิดของท่านนะครับหากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเลิฟกดซับสไคร้นะครับเพื่อเป็นกําลังใจให้กับดุดว่งโฮล่าปานยิ้มไว้ด้วยนะครับอย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหนึ่งรับผิดชอบจะราบรื่นไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีรวมถึงความรักจะราบรื่นและมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำงหนอย่างสูงกว่าเข้ามาทําให้คนหนึ่งนั้นสบายอกสบายใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทําให้วันนี้เป็นวันที่สบายใจดีสําหรับคุณหนึ่งเลยล่ะครับ วันนี้คุณ 2. จะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณ2รับผิดชอบขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงความรักกับคนรักไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่ในวันนี้และจะมีปัญหากับผู้ใหญ่เพราะแม่เจ้านายคนรักคนนี้มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่า เข้ามาทำให้คน2นั้นเหนื่อยใจงนหงิดไม่ได้ดังใจขอ้มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับคุณ2ใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอบออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วก้อยนำเกลือนพก้าวางบนต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสามมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวาญของฝากรับปากรับล,ลอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้หรือมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้นะครับและบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทําให้คุณสามนั้นอารมณ์ดีมีเสียงหัวเราะสบายใจบางท่านอาจจะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยรวมถึงความรักก็จะราบรื่นถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณสามเลยล่ะครับ วันนี้คุณสี่มีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชวไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้และบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะเข้ามาทําให้กับคุณสี่นั้นมีปัญหารวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ลงตัวอีกด้วยขอให้ตั้งสติดีๆนะครับคุณสี่เคล็ดลับครับใส่เสื้อสีเหลืองหรือ,รอดาําใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือดาํา ใส่น้ำหอมออร่ามตราใส่แหวนนิ้วชี้ตัดปลายผมหรือเร็บมือเร็บเท้าทิ้งออกนอกรบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณห้าจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวและการงานธุร,รกิจงานต่างๆที่คุณห้ารับผิดชอบก็จะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักจะราบรื่นถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณ5้าเลยละครับ วันนี้คุณ6จะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวไปหมดเลยนะครับและรวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ลงตัวอีกด้วยและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณ6รับผิดชอบขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับเราะจะมีปัญหาเช่นเดียวกันเคล็ดลับครับคุณ6ใส่เสื้อสีขาวใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลใส่น้ำหอมมงคลออร่รามตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วนางนำเกลือนพก้าวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คนรอบข้างคนรอบกายบริวารคนรักคุณส่วนลูกน้องพ่อแม่พี่น้องคนที่มีอายุน้อยกว่าและมากกว่าด้วยนะครับจะเข้ามาทําให้คนเจ็ดนั้นมีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันนึ่งสำหรับคนเจ็ดเลยล่ะครับ วันนี้คุณ8จะมีปัญหากับคนรอบข้างคนรอบกายบริวารคนรักคุณส่วนลูกน้องพ่อแม่พี่น้องคนที่มีอายุน้อยกว่าและมากกว่าด้วยนะครับทําให้คุณ8นั้นหงุดหงิดน้อยเบื่อหน่ายน้อยใจได้ในวันนี้นะครับขอให้คุณ8ตั้งสติตั้งรับดีๆครับให้รับครับใส่เพียงเครื่องประดับสีเหลืองหรือดําเท่านั้นพอครับใส่น้ําหอมมงคลอารามนตราสวนิ้วนิชจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณก้าวจะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวานของฝากรับปากรับรอยหรือเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้และจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายแต่ก็จะมีเสียงหัวเราะทำให้คุณก้าวนั้นอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องพูดคุยหรืออาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยจึงทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณก้าวเลยล่ะครับ วันนี้คุณศูนย์มีโอกาสที่จะเสียทรัพย์ของต่างหากเสียหายหรือมีเรื่องราวโชวไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้และยังคงวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายีกด้วยทําให้คุณศูนหงุดหงิดน้อยเบื่อหน่ายน้อยใจได้ในวันนี้นะครับขอให้คุณศูนย์ตั้งสติตั้งรับดีๆครับเคล็ดลับครับคุณศูนย์ใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ําตาลใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ําตาลใส่น้าหอมมงคลนอนราบุตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วนางตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเบท้าทิ้งของนองโอรบาสจะช่วยให้นครับ